สวัสดีครับอยู่กับผมช่องเล่นทุกเกมนะครับ วันนี้ผมมาแจกรหัสไก่ตันนะครับผมเย้ และผมก็จะมาแจกไก่ตันแบบตันจริงๆด้วยนะ 2,550 แม็กนะครับผม อู้เป็นแม็กเลย แล้วก็ผมจะมารีวิวอันนี้ก่อนละกัน เงิน 20 ล้าน โอ้โห เยอะจัดระบัดบอกนี้ อู้30,000โอ้โห ใครได้นี่แรงมากเลยนะทุกคนคลิปนี้ก็ผมจะแจกในคลิปเลยดีกว่า เพราะว่าผมน่าจะไม่ทันแน่ ก็แจกในคลิปเลยแล้วกันนะ ใครที่ยังไม่รู้ โอเค รอบนี้มีหมัดก็อดอิลเมนด้วยนะ 600 แม็กนะครับผม โห เท่ระเบิดเลย ผมไปก็ตายนะครับ ตายน่าจะตื่นนะ ตายตื่น นี่จริงด้วย สายตื่น เท่เท่ และ การอัพก็ของเขารู้สึกว่าเป็นสายผลนะ โอเค แล้วก็มีเผาด้วย แต่แค่เป็นเผา3นะครับ น่าจะเป็นเผาคนนะ เอาจริงคน โอเค ต่อไปดาบนะครับ เคียวก็มี แชงก็แม่ อันนี้อะไรไม่รู้เรงโงคุแล้วก็เอ็นมะ อันนี้ก็มี ส่วนปืนนะครับ นี่ แล้วก็อาตาโคริก็มีนะ ผ้าคลุม แล้วก็ที่เหลือ อุ้ยเดี๋ยว พระ โอ้โห ถ้าใครได้นี่คุ้มมากเลยนะ มีพระด้วยนะ แล้วก็ กระจกของอาตาโครินะครับถ้าใครมีน่าจะ โคตรคุ้ม โคตรอลังการแน่นอน คุ้มแน่ๆ และก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว คุ้มมากจริงๆ และอาคิก็อาคิสายลุง เมา และอาคิสังเกตด้วยนะ ว้าว มีอาคิสังเกตด้วย วาร์ปได้ นี่ ใครได้นี่คุ้มมาก ว้าวเลยนะ โอเค ผมจะแปะรหัสไว้นะครับ ป้าบ โอเค สำหรับนี้ก็กดติดตามกดไลค์ด้วยนะ บ๊ายบาย